ปลาทูก็ต้องมาพร้อมกับความเค็มใช่หรือไม่ ปลาทูทุกตัวนะครับที่ชาวประมงจับขึ้นมาภายใน ห้าถึงสิบ นาทีเนี่ย ก็จะสิ้นชีพแล้วนะครับ เมื่อปลาทูตายใหม่ๆเนี่ยเมื่อนำมาประกอบอาหาร เนื้อปลาทูจะหอมหวานมันอร่อยอย่างบอกไม่ถูกเลยแหละครับสำหรับปลาทูที่เรามองเห็นตามท้องตลาดหรือซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ เป็นปลาที่ผ่านกระบวนการอย่างมากมายเลยแหละครับ กว่าจะผ่านมาขายตามท้องตลาดของเราได้เนี่ย ความสดก็จะลดลงเหลืออยู่ที่ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เอง แล้วถ้าเป็นปลาทูสดนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ห่างไกลจากชายทะเลเนี่ยก็จะเลี่ยงกินปลาทูสดไปเลยนะครับ หันมากินปลาทูนึ่งแทนครับ อยากให้ทุกคนนะครับลองพิจารณารสชาติของปลาทูนึ่งนะครับ เพราะว่าในการนึ่งปลาทูเนี่ยเขาจะต้มปลาทูใส่ในน้ำเกลือที่มีความเข้มข้นพอสมควรเลยแหละครับ ดังนั้นน้ำเกลือก็จะซึมเข้าไปในเนื้อของปลาทูทำให้เกิดความเค็มยังไงล่ะครับ แต่ก็จะมีโรงนึ่งอีกมากมายนะครับ ที่นึ่งปลาทูได้รสชาติอร่อยพอดีเลยแหละครับ คลิปนี้เราจะมาบอกวิธีการกำจัดความเค็มของปลาทู โดยการนำปลาทูไปต้มในน้ำเดือดละลายความเค็มในเนื้อของปลาทูออก จากนั้นนำปลาทูไปผึ่งให้แห้ง แล้วค่อยนำไปประกอบอาหารอื่นสำหรับใครที่มีวิธีใหม่ๆนะครับ คอมเมนต์บอกเราข้างล่างได้เลยนะครับ เราจะนำไปบอกต่อกับใครอีกหลายๆคนที่กำลังมองหาวิธีการกำจัดความเค็มของปลาทูอยู่ ที่สำคัญนะครับ มันมีผลดีต่อสุขภาพของคุณด้วยนะครับ